ถ้าคนคนหนึ่งเขาบล็อกคุณไป เพราะเขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปครับ เพราะเขาคิดว่าเราไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับ เพราะเขาต้องการเอาชนะชีวิตของคุณครับ ส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ลักษณะนี้พอเขาเงียบเราก็เงียบ พอต่างคนต่างเงียบเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดความห่างนะครับพอเกิดความห่างห่างกันมากขึ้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 น สุดท้ายก็ต้องเลิกกันครับ หน้าที่ของคุณ วันนี้คุณไม่ต้องสนใจว่าเขาจะทำอะไรครับ ไม่ต้องไปสนใจครับว่าเขาจะกินหรูอยู่ดียังไงต่างๆพวกนี้สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณตกโฟล์ครับ คือมันทำให้คุณเนี่ยใจฝ่อ มันทำให้คุณมองแมวจนกลายเป็นเสือ คือเขาก็ไม่ได้มีดีคุณค่าอะไร ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมาย แต่มันจะทำให้คุณฟุ้งซ่านมากขึ้น ถ้าคุณยิ่งสนใจ 5 ครับ คุณต้องกลับมาที่ต้นเหตุครับ เวลาคุณอยากได้แฟนเก่ากลับมา เรื่องนี้อธิบายไว้หมดแล้วนะ ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับ อันนี้ไปทบทวนกันนะครับ คือคนมักจะแก้ปัญหานี้ครับ ต้นเหตุกับเหตุที่เกิดครับ เหตุที่เกิดคือเขาเลิกครับ พยายามจะแก้ให้เขากลับมาคือ ก็ไปพยายามตื้อง้อขอขายขอโอกาส หาเรื่องทักไปคุย ไม่รู้มีเรื่องอะไรกับคุยจะคุยกับเขาอะเลยเอ๊ะฉันจำได้แล้วมันติดเงินฉันอยู่25 สตางค์กูทักไปทวงมันดีกว่า จริงๆถามว่าอยากได้เงินไหมไม่ เพียงแต่อยากคุยกับเขาครับคือเรามักที่จะใช้เหตุไปแก้เหตุครับ พยายามใช้เหตุแก้เหตุไม่ใช่ครับ คนเลิกกับคุณเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณค่าครับ และเขาคิดว่าคุณไม่สามารถสนองซึ่งความอยากได้ เขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาครับ นี่คือเหตุ คุณต้องกลับมาแก้ที่เหตุครับ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเราเพราะอะไรครับ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าเขาออกไปจากชีวิตของเราเพราะอะไรครับ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าบ่อยครั้งเราทะเลาะกันถึงเรื่องอะไรมากที่สุด คือมันต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุตรงนี้ครับ เรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับ อย่างเดียวเลยนะครับเรื่องนี้เพราะครูคมจะจี้ให้คุณเห็นเหตุ และจี้ให้คุณเห็นว่าอ๋อสุดท้ายแล้วไอ้ตอนแรกเนี่ยมันเข้ามาเพราะอะไรอ๋อไอ้ตอนที่มันออกไปเนี่ยเพราะอะไร และเราควรจะแก้ยังไง และมันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำครับ เมื่อคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาครับ มันจะมี5เรื่อง มีใครอยากได้ไหมรายละเอียดเต็มๆเนี่ยอันนี้ไปทบทวนในสั่งจิตแฟนเก่านะครับ5เรื่องที่ไม่ควรคุยครับกับแฟนเก่าครับ มันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ ใครอยากได้นะครับ เรื่องนี้5เรื่องนี้นะครับ แชร์1ครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสแฟนเก่าตามด้วยหมายเลข1ครับ พิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับ เฉพาะ30ท่านแรกครับ แถมให้อีกอันหนึ่งนะครับ คือสิ่งที่ห้ามถามเขาด้วย เรื่องที่ห้ามถามครับ มี10เรื่องอันนี้แถมอีกอ่ะห้ามถามแฟนเก่าครับ ไม่งั้นไม่กลับ เช่นถามเขาว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือยัง หรือถามเขาว่าพ่อแม่ของคุณสบายดีไหมพ่อแม่แฟนเก่านะ มันยิ่งบ่งบอกว่าคุณยังเป็นของตาย อันนี้แถมไป 10 เรื่องที่ห้ามถามครับ พิมพ์คำว่า ห้ามคุยครับ เพราะถ้าคุณยิ่งคุย มันยิ่งไม่กลับครับ ยิ่งคุยยิ่งไม่อิน ยิ่งคุยยิ่งห่าง ยิ่งคุยยิ่งตอบน้อย ยิ่งคุยยิ่งตอบช้า ยิ่งไปถามยิ่งตอบช้า เขาจะไม่สนใจคุณครับ แล้วการดึงแฟนเก่ามันจะมีกฎหลายหลายหลายกฎเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับ และอันนี้เป็นคุณครับผู้คมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับ อันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณ หรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณ มันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุม การที่คนเริ่มหมดรักคุณ คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับ ถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมัน ไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมัน แต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณ ราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ 2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคอมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ 1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับ ใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ